คนที่สองครับ มาตินซูบิเมนดี้ครับ ย้ายจากเรอัลโซซิดัดสู่อาร์เซนอลด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรครับ ซูบิเมนดี้เนี่ยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาสักพักใหญ่ๆ และรวมถึงเรอัลมาดริดด้วยนะครับ แต่บทสรุปสุดท้ายแล้วกลายเป็นอาร์เซนอลครับ ที่ไปเจรจาจนสามารถคว้ามาตินซูบิเมนดี้ได้สำเร็จ ถึงแม้ราชันชุดขาวจะพยายาม hijack ก็ตามนะครับ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่มาตินซูบิเมนดี้ครับ เหมือนลูกผู้ชายพอ ตอบรับปากเปล่าที่จะย้ายมาร่วมทีมเดอะกันเนอร์แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่หักหลังอาร์เซนอลครับ ก็ยังยืนยันว่าจะย้ายมาร่วมทีมทัพปืนใหญ่ ถึงแม้ว่าชาบีอลองโซจะเป็นไอดอลเขามาแต่ไหนแต่ไร หรือชาบีอลองโซจะเป็นคนปลุกปั้นเขามาตั้งแต่เรอัลโซซิดัดเบแค่ไหนครับ มาตินซูเบนดี้ก็รู้สึกว่าอ้าวเรอัลมาดริดมาช้าเกินอ่ะ เมื่อฉันตอบรับ ข้อเสนอจากอาร์เซนอลไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังยืนยันครับ ก็เลยมุ่งหน้าสู่ลอนดอนมา ต้องบอกว่ามาตินซูเบเมนดี้ครับ ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยอะนับตั้งแต่ pre-season ครับ พอได้มีโอกาสลงเล่นร่วมกับเดแคนไรท์มาตินโอเดกาดหรือเอ็นวาเนรี่ก็แล้วแต่ครับ กลับกลายเป็นว่ามาตินซูเบดี้โอ้โหเนียนตาครับ เล่นได้แบบเนียนตาเข้าขากับเดแคนไรส์มาตินโอเดกาดอย่างรวดเร็วครับ และเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่นอกจากแจกจ่ายบอลได้ดีแล้ว ตัดเกมได้ดีแล้ว อ่านเกมตามสไตล์มิดฟิลด์ชาว Spanish ตัว holding ฟุตบอลได้ดีแล้วเนี่ย นักฟุตบอลยุคใหม่ครับ จะต้องค่อนข้างไฮบริดหรือจะต้องมีทีเด็ดนอกจากตำแหน่งที่ตัวเองเล่น เพราะมาตินซูบิเมนดี้ครับ เปรียบเสมือนโรดี้สองจริงๆเลย เพราะเขาสามารถช่วยยิงประตูให้กับอาร์เซนอลได้ด้วยครับ และก็สามารถยิงประตูสำคัญสำคัญในเกมลีกด้วยนะ ยังไงซะ มาตินซูบิเมนดี้ครับทำให้อาร์เซนอลแข็งแกร่งในแดนกลางมากๆเลยครับ ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกครับ